นะคะก่อนกลับบ้านก็แวะได้เลย character 1 ถึง 3 ยาวเลย 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ
เมี่ยงคำลำพญา เป็นไงบ้างพี่นิว
เหนื่อยครับหนักหนัก
เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งเข้ามาแม่อย่าเพิ่งเข้ามา ออกไปก่อนแม่ออกไปก่อน
ก่อนนะคะแม่
เอาคุณหมอเข้ามาก่อนนะคุณหมอเข้าไปก่อนค่ะเอาคุณหมอมาไม่หลับ
คนเดียวนะครับคนเดียวนะครับคนเดียวนะครับคนเดียว
คนเดียวนะครับ
คนเดียวนะครับคนเดียว
แม่อย่าเบียดนะครับอย่าเบียดนะครับ
เข้ามานะคะไม่เบียดเข้ามานะ
ถ่ายรูป
เอานกเอานก
แม่ครับอย่าพึ่งนะครับ
เอาแหวกแหวกนี่อ่ะ
ถ่ายค่ะกล้องไหนคะถ่ายเลยค่ะ
หนึ่งแม่มองหนู
ติ๊กเข้ามา
เอ้ยหลงสมองมานี่ดิ
แม่ติ๊กก็มา
แม่กล้องอยู่นี่แม่โชว์
พี่ให้คนข้างหลังพี่เข้ามา
ให้มันจุด
แม่อย่าเพิ่งเข้านะคะแป๊บนึง
เดี๋ยวให้ติ๊กก่อนอันถ่ายกันไม่ติ๊กแล้วก็พี่
ใช่หนึ่งสองอย่าเพิ่งดันพี่ติ๊กพี่ติ๊กเขาเจ็บตัว
พี่ติ๊กลูก
แม่อย่าเพิ่งนะมีคนป่วยแม่อย่าเพิ่งดันนะ
ขอแค่คนนี้นะครับขอแค่คนนี้นะ
แม่คนนี้คนสุดท้ายแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปที่รถนะคะ ไปรอที่รถนะคะ
ไปรอที่รถได้เลยนะครับ
ด้านนู้นเลยนะครับ
แม่จะถ่ายกันไม่ติ๊ก
ไปรอที่รถน้องนะคนเดียวคนเดียวนะคนเดียวนะ
ถ่ายเลย
เวลาให้ปนกกดปนกอันมองที่ปนก
ด้านนู้นเลยครับ
อ่ะ
ที่รถเลยนะครับ
ไปรอที่รถนะคะ ไปรอที่รถกันนะคะ
โอเค
ครับ
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
ไว้นะคะไว้นะคะไว้นะคะ
มามองกล้องค่ะ
โอเคค่ะ
พี่เลนค่ะไปไปพี่เลนสุดท้ายแล้วไปไป
พี่ลินกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
กล้อง
3-4 4 3-4 อัน
ค่ะพี่เลนถ่ายคุณยายรออยู่คุณยายรอ
ไปค่ะ
ไปลูกไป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 รอที่รถนะคะไปรอที่รถ
ไปเลยค่ะไปเลยนะคะไปเลยนะคะ
ไม่ถ่ายแล้วนะคะ ไปเลยนะคะ ไม่ถ่ายแล้วนะ ระวังคุณยายล้มค่ะอย่าเพิ่งเบียดนะคะ
ไปเลยไปเลยพี่เดินเลยไปเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับ พี่เดินเลยขอก่อนนะครับขอก่อนขอก่อนนะครับ ขอก่อนนะครับ ใจเย็นใจเย็น หลังน้องเชิญเลยครับเชิญเลย ครับผมเชิญเลยครับ
เดินเลยครับ
ครับเชิญเลย ครับ โจนนะครับโจนนะครับ
ครับผมทางครับกดทางครับ
ค่อยเดิน
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
ค่อยเดิน ขอนะครับขอก่อนนะครับ
ครับขอทางนะครับ
ครับระวังโอเคครับผมใจเย็นครับใจเย็น
มาเลยนะคะ อย่าแย่งกันนะ ไปก่อนได้ไปก่อนได้ไปก่อน ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่ ขึ้นรถเลยแม่เข้าแถวไป ช่องนี้ค่ะ ค่อยนะคะ
โทษนะครับโทษนะครับ
น้องขึ้นรถก่อนนะคะน้องขึ้นรถก่อนนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
แม่จ๋าไม่ดักหน้านะคะแม่ไม่ดักหน้านะคะ
ครับครับตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยนะครับตรงนู้นเลยครับตรงนู้นเลยนะครับ
นั่งหน้าค่ะนั่งหน้า
นั่งหน้า
นั่งหน้า
ประตูรถมีแถวไหมคะที่ประตูรถมีแถวไหม
หน่อยนะครับ
แถวนะคะ
รูปนึง
แถวเลยค่ะแถวเลยค่ะแถวไหนคะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
พ่อเป็นกระจกไหม
แม่ไม่เบียดเชิญนะคะ
ไม่เบียดนะคะแม่จ๋าแม่เข้าแถวหน่อยนะคะแม่จะถ่ายรูปแม่
โอ้ทำไมไม่อ่ะแม่ไปไปไป
ให้ไม่อัง
ขอบคุณค่ะไปค่ะ
ถ่ายรูปมาฝั่งนี้นะคะมาฝั่งนี้นะคะ
ไปค่ะแม่ไปต่อแถวข้างหลังนะคะ แถวยาวมากเลยนะคะ
ต่อข้างหลังนะครับ
แถวอยู่หลังรถ
ทีละคนนะคะไม่ต้องเบียดกันนะคะ ได้ทุกคนระวังทรัพย์สินด้วยนะคะเพราะหนูเจอเหตุการณ์โทรศัพท์หายเยอะมาก พอน้องกลับแล้ววิ่งมาบอกหนูโดนล้วงกระเป๋าหนูทำอะไรไม่ได้นะคะ หนูไม่ใช่คนล้วง
เสียดายหายไปแล้วจะรูปน้องเลย อันนั้นไม่ได้ใส่จริง
อ๋อมีแต่ถ่ายรูปอย่างเดียว
ไม่ได้เลย
โอเค เสร็จแล้วออกค่ะ เสร็จแล้วออกเลยค่ะ รีบให้คนข้างหลังด้วยค่ะ อ๋อคุณแม่นะ ให้น้องเซลฟี่ได้ อันไหน
เอาต้องเต้
กล้องเต้ชัดกว่าแม่อ่ะกล้องนี้
แม่ดูทุกวันเลยนะ YouTube อ่ะ
เอาวันไหนไม่ดูโกรธนะ จ้าอาเชิญค่ะเอากล้อง
นะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปไปต่อด้านนู้นนะคะไม่มาเบียดตรงนี้นะคะ
ตั้งนานแล้วอ่ะคนไทย
เอาเรายืนตรงนี้มันอยู่กับแถวไหมล่ะคะ
ไม่ได้ไง
สวัสดีลูก
เข้าไม่ได้ไง
ลูกแก้วอยู่ไหนเนี่ย อยู่บ้านไม่มา
ตั้งนานแต่ว่า
ลูกแก้วไม่มาส่งเพื่อนมาอีกแล้ว
คนมาจาก
เอาถ่ายรูปถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
เออไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไร
มาไงเนี่ย
นั่งรถไฟฟ้ามาค่ะ
ถามคนข้างหลัง
ชลบุรี
โอ้ยมีของฝากด้วย
เป็นเสื้อ
ขอบคุณลูกแก้วนะจ๊ะบ๊ายบายลูก สวัสดีค่ะตั้งใจสอบนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือสอบ
สอบรอบแรกตก
รอบแรกตกว้ายมัวแต่ตามอะไรอ่านนี่แหละตกอ่ะไปลูกไปตกเหมือนกันไม่เป็นไร
ไม่จ่ายดีกว่า
เอาไปใกล้หมดยังโหทำไมเยอะจังปีนด้วย ไปแล้วเวิร์กพอยต์ไปก่อนแล้วจ้าอ่ะเหลืออีกประมาณ 50 คนค่ะ เออเห็นไหมเป็นระเบียบมันก็โอเคนะคะ เห็นไหมเป็นแถวมันก็น่ารักเห็นไหมไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน อันตีขิมเป็นไหม น้าป้าซื้อขิมอันหนึ่งเมื่อกี้
อันหน้าหนึ่งตีไม่เป็นเลย
<laughs> แต่บอก ชอบมากอ่ะ ต้องหัดก่อนต้องหัดก่อน
แม่จ๋าขอคนหลังนะคะ เสร็จแล้วขอคนหลังนะคะ
ไม่ต้องถ่ายรูปจากมือก็พอนะขอบคุณนะคะชื่นใจแล้ว
ค่ะ ดีใจแล้ว คนละหนึ่งช็อตรีบออกนะคะน้องๆไปพักผ่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้ามาทีละคนทีละคน
รถหลังต่อสิรถหลังติดอ่ะ
จ้าสวัสดีค่ะไปให้เขาติดต่อไปเฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยทิวเข้าแถวด้วยอ่ะ
เดี๋ยวน้องน้องจ๋า
พอแล้วตัดที่นั่นแหละที่หนูคนสุดท้ายแหละ
ตัดเลยตัดเลยรถหลังติดตัดเลย
พอแล้วที่ต่อคนสุดท้ายเลย
โอ้ยตายขาดแน่เลยลูกเอ้ยเดี๋ยวนะพี่ต้องทำให้ช้าคุณไปอีกโอ้ตายแล้ว
อะไรอะแม่
อนุเอาป้าต้องสวมด้วยนี่สวมนิด
แม่ข้างหลังเขารอนานช้าแล้วรถหลังติด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
แม่กำลังสวมแหวนเพชรให้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว10 กว่าคนอ่ะเอาแม่ก็
โอ้ย
มาเยอะมากเลยอ่ะ
ทำไมเยอะมากไปแล้วเนี่ย
เหนียวไปหมดแล้วแม่ โทรศัพท์ด้วยแม่แม่จะเอาโทรศัพท์ไหม
แม่ลืมโทรศัพท์
อันนี้ไปไปไป ลืม
เดี๋ยววันหนึ่งอะไม่ได้คืนอะ
สักวันโทรศัพท์เต็มเนี่ยคอนโซลรถอ่ะ
นี่แกอันเอาไปเหรอ
อันไม่คืนแม่ ขายแล้วครอบครอง
ใครลืมเข้ามา
อ๋อวิดีโอกับใครคะ อ๋อ FC คุณไรอันใช่ไหม FC
ขอโทษนะคะออกด้านนู้นค่ะออกด้านนู้นเลยนะคะ
อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เปิดกล้องมาเลยนะคะเปิดกล้องหน้ามาเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ
เลยนะจ๊ะ
เดินเลยค่ะ
ขยงยื่นหน้ายื่นตาหน่อยลูก
ยืนได้ไหม
เหยียบนี้
ยืนขึ้นมาหน่อย
โอเค
กล้องเดียวกันเลย 1 2 3แปะไปค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะใจเย็นนะคะ ออกทางนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมเข้าแถวก็ถึงคิวแล้ว แป๊บเดียวเห็นไหมขอให้เป็นแบบนี้ทุกงานนะคะ ทิวก็อยากถ่ายไงทิวเป็น FC ตัวยงไง
FC ใหม่ FC ใหม่
FC ตัวยง
ใหม่ที่นี่เก่าเมียที่อื่น จ้ะ
ชัดๆ
คุณป้าคนนั้นละลีลาอุ้ยไม่ไหวมั้ง
วันนี้บอกห้ามไปออกสเต็ปเขาจะนั่งเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ไปลูกจ้า
ไปนิดนึงนะคะรถหลังติด
เปิดกล้องหน้ามาเลยนะจ๊ะ
แม่เปิดกล้องหน้ายังกล้องยัง
มาขามค่ะ
ถ่ายด้วยกันเลยจ้า
กล้องนี้ป่ะเอากล้องให้เขาดูหน่อยดิเอาเร็ว
นี่แม่เนี่ยมาด้วยกันลืมไป
มาด้วยกันปะเนี่ย ไปค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะไป
FC ใหม่ค่ะ FC ใหม่
อ่ะถ่ายคู่
พอดีเลย
แม่อยากคุยด้วยหรือยังไง
แม่อยากคุยด้วย
ว่าแล้ว
FC ใหม่ค่ะ
ยายน้อยสวัสดีครับ
ขำยายน้อยขำ
นี่ โอเคโอเค
พอดีโทรมาโทรดีเลย
โทรมาพอดีเลย
แม่ คิดถึงนะคิดถึงเดี๋ยวไปหา เมื่อไหร่ ครับ ครับคิดถึงครับ คิดถึง
บ๊ายบาย
อยู่มหาลัยไม่เคยถ่ายกันเลยใช่ไหมเนี่ย
บ๊ายบาย
อ่ะ
ให้ยายบุญมา
หัดให้ยายหัดให้ยาย
ยายบุญมาใครอ่ะ ใครอ่ะ
ยายชื่ออะไร
ยายใครชื่ออะไร ยายบุญมาครับขอให้
ขอภาพแข็งแรง
สวัสดีครับยายบุญมาครับขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับเจอกันนะครับ
แค่นี้
คนอื่นเขารอเยอะแยะ
เออ อ่ะขึ้นหนูเหยียบนี่ลูกขึ้นแล้วเหยียบ
หมดแล้วค่ะ
โอเคอ่ะไป
อีก3 คนอีก3 คน
อีกสามคนนะอีกสามคน
4 คน
มาค่ะมาค่ะมาค่ะสี่คนอ่ะสี่คนไหนอ่ะ มาอีกแล้วห้าอีกแล้ว พอแล้วพอแล้วนะคะพอแล้วนะคะ
ขอโทษนะคะรถหลังติดมาแล้วค่ะเกรงใจเขานะคะ เร็วๆแม่เร็วๆ
อ่ะแม่อ้อยคนสุดท้าย มาแม่คนไหนยังไม่ได้ถ่าย อ่ะเร็วค่ะ
ถอดแมสไหมถอดแมสไหมคะถอดแมสไหมลูกถอดแมสหน่อยสิลูก
คุณหมอไม่เปิดเผยหน้าค่ะ
ไม่เปิดเผยหน้าค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ อ่ะคุณเกดมาค่ะ
น้าปลาตุ๊กตา
แว่นถ่าย อยู่ที่โต๊ะอยู่ที่เก้าอี้ป่ะ คุณเกดให้หนูถ่ายด้วยสิ
น้าปลาด้วย
บ๊ายบายครับแม่
ไปไปพี่ต่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
เดินทางปลอดภัยนะคะโบ
พี่น้องครับสวัสดีครับเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมค่ะสวัสดีครับ
ข้างหน้าระวังขอทางรถนะครับหน้ารถขอทางนะครับหน้ารถขอทางนะครับ
ระวังเท้านะคะระวังเท้า
ด้วย
นี่แม่ติ๊ก ขอจับมือแบบจริงใจหน่อย
แต่งตัวหล่อวันนี้แต่งตัวหล่อ
ขนม พ่อจ๋าจอดแป๊บนึงพ่อจ๋าจอดแป๊บนึงอันเนี้ยขนมเจ้าถิ่นอันนี้ทำเป็น ขนมให้หมูซื้อก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ เอาจะทำไหมล่ะ ไม่รู้จ้ะเอาแล้วค่ะเอาสองร้อย
ตอนนี้เราไม่ต้องรักกัน
ไม่ค่ะเพิ่งหายค่ะ เพิ่งหายถึงมาถึงมองได้ ไม่เอาแล้วค่ะ ครับ กินขนมให้อร่อยนะแม่ไม่กล้าซื้อให้เยอะนะลูก ค่ะ
กลัวลูกอ้วนเหรอ
เออเปียเจ้าถิ่นนะ
ตอนนี้รอแล้วลูกไม่อ้วน
ได้แล้วชื่นใจ
วันนี้เจอแม่เลย อะไรนะ
ให้น้องออนเลย
รอฟังคุณพรุ่งนี้เจอกันลูกพรุ่งนี้เจอกันลูก พรุ่งนี้เจอกันดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
ไปร้องในไลฟ์สดก็ได้
หน่อยตอนท้ายหน่อย
ต้องไม่เคยทันเลยเนี่ย
และ อ้าว ไม่ต้องแม่ชอบเก่งมากเลยลูกบานได้ใจมากเลยเอาเลยลูกเอามาเลย
นึกว่าจะได้ฟังเอวิสอีกลูกเพลงเอวิสมา
วิ่งตาม บ๊ายบายค่ะ
อ้ามขอหนึ่งลูก
เฮ้ยเขาไม่ได้ ไม่ถ่ายอ้าวเขาไม่ได้ เก่งมาเดินตามเขาเก่งเขา เก่งเดินตามเลย
จะไปส่งถึงบางกะปิไม่ใช่ รังสิต
เดินทางปลอดภัยค่ะ
กระโดดเกาะรถเลยไหม กระโดดเกาะรถน้องเลย เพราะว่าเราได้แล้ว